สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับช่องบูธพระเครื่อง สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับวันที่อัดนี้ก็ 14 เมษายนพอดี สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันสงกรานต์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับหวังว่าครอบครัวของทุกท่านคงประสบสุขกันทุกคนนะครับเดินทางไปกับปลอดภัย ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดู พระของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมารุ่นกองบุญปาฏิหาริย์ EOD ชุดซื้อที่ดิน ให้หลวงพ่อคูณนะครับ เรามาดูเนื้อหาความเป็นมาของในการจัดสร้างรุ่นนี้ก่อนนะครับ รุ่นนี้คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อได้จัดสร้างขึ้นรุ่นปาฏิหาริย์ EOD นะครับ เป็นการประกาศบอกบุญเพื่อเปิดรับบริจาค 1 กองบุญ 2,000 บาทนะครับเพื่อซื้อแว่นแล้วก็ซื้อแว่นตากันสะเก็ดระเบิดนะครับ ให้ตำรวจทหาร 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ 1 เพื่อนำรายได้ ไปถวายหลวงพ่อคูณปริสุทโธจำนวน 20 ล้านบาทนะครับ 2 เพื่อซื้อที่ดินวัดบ้านไร่2นะครับ และมอบเป็นทุนในการก่อตั้ง กองทุนช่วยเหลือนักทำลายและเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ นะครับมีวัตถุประสงค์ในการสร้าง3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือซื้อแว่นตา แล้วก็ซื้อที่ดินถวายวัดแล้วก็ตั้งกองทุนช่วยเหลือ นักทำลายและกอบกู้วัตถุระเบิด ของ3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ โดยรุ่นนี้หลวงพ่อ เมตตาออกมาหลวงพ่อออกมาจุดเทียนชัยในพิธี พุทธาภิเษกที่วัดบ้านไร่นครราชสีมาครับ เป็นรุ่นที่รับรองการขึ้นทะเบียนและทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ด้วยนะครับอันนั้นเราจะมาดูว่าEOD เนี่ย เขาเล่นกันรุ่นไหน ยังไงเพราะว่า ก็จริงๆ EOD ก็ ออกมา พอสมควรนะครับ ฉะนั้น ช่วงนั้นที่ใครทำบุญซื้อแว่นตากันระเบิดแว่นตากันระเบิดในครั้งนั้นนะฮะ1กองบุญก็จะได้รับพระชุดหลวงพ่อคูณปาฏิหาริย์ EOD ที่เป็นเนื้อชนวน ครบทั้ง3พิมพ์คือมีเหรียญเสมา เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ และก็เหรียญ รูปเหมือนปั๊มนะครับ ซึ่งคณาจารย์ที่ร่วมนั่งปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นปาฏิหาริย์ EOD ก็จะมีหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ หลวงพ่อหวน วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ พระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่อารามหลวง หลวงพ่อแชล่มวัดกระดงทองนะครับแล้วก็ หลวงพ่อโฉมวัดตำหนักและยังมีคณาจารย์ท่านอื่นอีกร่วม20ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อหารายละเอียดหลังจากที่ทราบ วัตถุประสงค์กันแล้วนะครับ จริงๆรุ่นนี้ก็อยู่ในทำเนียบของหลวงพ่อคูณอยู่ด้วยนะครับ ก็มีรายงานมีรายการประกวด มีรายการประกวดเสมอในรายการของหลวงพ่อคูณใน เวลามีการประกวดก็จะมีรายการประกวดอยู่เสมอๆนะครับ ของ ก็จะมี3แบบด้วยกัน ก็จะมี เสมา EOD นะครับเสมา EOD ก็ยังเล่นอยู่รูปไข่ครึ่งองค์ รูปไข่ครึ่งองค์แต่ละพิมพ์แบ่งเป็นหลังเรียบหลังไม่เรียบหลังแบบหลังยันอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ รูปเหมือนปั๊ม ปาฏิหาริย์ EOD นะครับ มีทั้งแบบ ใบโพตัดปีกไม่ตัดปีกใบ พิมพ์ใบเสมา ตัดปีกไม่ตัดปีกนะครับ แล้วก็ รูปเหมือนเต็มองค์นะครับ ซึ่ง ยังมีรายการประกวดและเป็น พระที่ ยังน่าเล่น น่าเช่าหากันอยู่ แล้วเราจะมาดู รายละเอียด ว่า ใน กองบุญ 2,000 บาท เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็จะได้ กล่อง มาเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เขียนว่า first edition นะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นครราชสีมา กองบุญปาฏิหาริย์ EOD ชุดซื้อที่ดินนะครับ ซื้อที่ดินขยาย วัดบ้านไร่2นะครับ แล้วก็ทำการสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พิมพ์ว่าเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดนะครับ ปาฏิหาริย์ EOD สนับสนุนกองทุนเพื่อก่อตั้งมูลนิธิ นักทำลายวัตถุระเบิดแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งกล่อง1กองบุญก็จะได้มา1กล่องนะครับ ซึ่งในนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ยเรามาดูกันนะครับโอเค โอเค จะเป็น EOD หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่นครราชสีมานะครับ โอเค ซ้ายไม่มีอะไรขวาก็ไม่มีอะไรข้างในเป็นกล่อง กำมะหยี่สีแดงนะครับข้างในเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดง ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นครราชสีมาไทยแลนด์ Tree Amulet 999 บาทนะครับคือ999 บาทนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าใน กล่องกำมะหยี่นี้ มีพระรายการมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ตรงกล่องด้านบนก็จะเขียนว่ากองบุญปาฏิหาริย์ EOD หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาชุดซื้อที่ดินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบกองบุญนะครับ ใบกองบุญ กองบุญปาฏิหาริย์ EOD นะครับหลวงพ่อคูณ ซึ่งจะมีอยู่ 20,000 ชุดนะครับตัวเลขจะรันไปเรื่อยๆเลขนี้ไม่ใช่เลขที่ run number พระนะครับแต่เป็นเลข ที่ run number การจองนะครับ ซึ่งจะมี 20,000 ชุดด้วยกันนะครับ ของเราก็จะได้ 03562 ก็หมายความว่า 3,562 เป็นชุดที่ 3,562 นะครับ โอเคแล้วก็มีรูปหลวงพ่อคูณ นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะแจ้งวัตถุประสงค์แล้วก็เงื่อนไข ต่างๆพร้อมมีเบอร์โทรนะครับ ทำไว้สวยทีเดียว ครับ ทำไว้สวยทีเดียวโอเค เราก็มาดูแล้วก็มี โฟมกันกระแทกนะครับ <coughs> มีใบรายการ ต่างๆที่ทำการจัดสร้างนะครับ เช่นเหรียญเสมาเต็มองค์ มีส่วนเนื้อทองคำเป็นยังไง แล้วก็มีส่วนอะไร ส่วนเนื้อเงิน มีอะไรบ้าง เนื้อเงินขอบเงินองค์เงินลงยาสองสีปะฉลุ99เหรียญนี่คือใบรายการที่แสดงจำนวนการสร้างนะครับ แสดงจำนวนการสร้าง ซึ่ง ก็ รายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ ก็แบ่งตามหมวดหมู่เลยแล้วครับ แบ่งตามหมวดหมู่ นี่เป็น รูปปั๊มเหมือนปาฏิหาริย์เสมาพิมพ์เต็มองค์ เหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์ ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น รูปปั๊มปาฏิหาริย์โซนเนื้อเงินนะครับ รูปปั๊มปาฏิหาริย์โซนเนื้อทองคำ ก็มีเหรียญเสมาเต็มองค์นะครับโซนเนื้อทองคำ เหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์โซนเนื้อทองคำคือแบ่งเป็นโซนๆเอาไว้เพื่อให้เรา เข้าใจ และก็สามารถ ตรวจสอบได้นะครับ ว่ามีการสร้างจำนวนกี่องค์นะครับ ในแต่ละชุดนะโอเค ก็จะมี รายการที่เป็น กระดาษรายการที่อยู่ใน กล่อง EOD อย่างนี้มาให้นะครับให้ตรวจสอบกันได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดู องค์พระ ของดูซิว่าเรา จะได้อะไรมาบ้าง โอเคก็คือได้ เสมานะครับ เต็มองค์แล้วก็ รูปเหมือนปั๊มรูปเหมือนแล้วก็ เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ลงยานะครับโอเค เราจะมาดู แต่ละเหรียญก่อน เราดู เหรียญรูปไข่ อันนี้เหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงลงยาไม่ตัดปีกนะครับอันนี้คือไม่ตัดปีก แล้วก็จะแจ้งเบอร์มาด้วยนะครับว่า87เป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ ก็จะมีตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดที่สังคตินะครับ ที่โค้ดที่สังคติ เดี๋ยวผมลองใช้กล้องซูมดูไม่ได้หรือเปล่า เผื่อถ้าได้ก็จะไม่ต้องใช้กล้อง โอเค โอเค นี่นะฮะ ก็จะเห็นโค้ดตอกตรงสังคตินะครับ โค้ดตอกที่สังคติ โค้ดวบลนะครับวัดบ้านไร่นะครับ อันนี้ลงยาแดงครับ แต่ถ้าลองรุ่นนี้ เห็นหลายคนบอกว่า เป็นรุ่นที่หลวงพ่อหลับตาแล้วก็ มีคนตาด้วยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค หลวงพ่อหลับตาแล้วมีขนตาจริงหรือเปล่า โอ้ มีขนตาจริงด้วยครับ อ๋อหลับตาแล้วมีขนตาจริงด้วย สวยจริงผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย มีขนตา ท่านหลับตาแล้วก็มีเหมือนขนตา ซึ่งสวยนะครับผมมองว่าสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ ผมมองว่าสวยและมีเสน่ห์ทีเดียวครับ คนแกะพิมพ์นี้สวยมาก เซียนมากเลยด้านข้างก็จะมีเลขกำกับนะครับของเราเป็น87นะครับเป็นเลขไทย ด้านล่างก็จะมีโค้ดที่เป็น วัตถุระเบิดนะครับเป็นเหมือนวัตถุระเบิด เป็นเหมือนวัตถุระเบิด โค้ดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีโค้ด วัดบ้านไร่ตรงนี้ มี2โค้ดนะครับ ตรงสังคติ โอเค อันนี้ลงยาแดงหลังเรียบแล้วก็ข้างหลังเขาก็จะบอกว่าเป็นเบอร์87ซึ่งเราก็เช็คแล้วก็ตรงนะครับ หลังเรียบข้างหลังเขาก็จะเขียนว่า ข้างหลังก็จะเขียนว่าหลังเรียบนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่าหลังเรียบ แล้วก็มีโค้ด นะครับ หยดน้ำเลข9โอเค อันนี้คือ ทองแดงลงยาไม่ตัดปีกนะครับ เบอร์87ใช่หรือเปล่าขอเช็คดูในรายการ แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ไปดูที่ อะไร เหรียญรูปไข่ใช่ไหมเสมาไม่ใช่ รูปปั๊มไม่ใช่รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์ รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์โซนทองคำไม่ใช่เราไม่ใช่ทองคำแน่ๆแล้วล่ะ โซนเนื้อเงินเนื้อเงินเราก็ไม่ใช่ มีโซนไหนอีกเนี่ย รูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์มีมาอีกโซนโอ้โหโซนนี้ยาวเลยเราน่าจะอยู่โซนนี้แหละ แล้วของเราเบอร์87มันน่าจะเป็นทองแดง ทองแดง ไม่ตัดปีกนะฮะ ทองแดงลงยาหลังเรียบไม่ตัดปีกนี่ไงเจอละ ของเราก็จะเป็นทองแดงลงยาหลังเรียบไม่ตัดปีกจำนวนการสร้าง199เหรียญ อันนี้ตรง ใช้ได้ อันนี้ตรงใช้ได้ ต่อไป เราก็มาดู ปั๊มรูปเหมือน โอเค ปั๊มรูปเหมือน ตัวเลขแจ้งไว้814โอเค เรามาหาดูดีกว่า814อยู่ตรงไหน น่าจะอยู่สักที่ขององค์พระนี่แหละ ลองมาไล่กันดู อันนี้เป็น เขียนว่าปาฏิหาริย์ตรงฐานเขียนว่าปาฏิหาริย์ EOD นะครับปาฏิหาริย์และข้างล่างก็เป็น EOD ภาษาอังกฤษ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นวัดบ้านไร่โค้ดวัดบ้านไร่นะครับ เป็นหลวงพ่อนั่ง ขัดสมาธิ นะครับ ดูสิ อันนี้จะแบบ หูตากระพริบไหม สวยหรือเปล่า อ๋อนี่ก็สวยนะครับ แล้วก็มีโค้ดตรงสังกติ โค้ดตรงสังกติ ข้างล่างก็เขียนว่า หลวงพ่อคูณ เลขน่าจะอยู่ใต้ฐานนะครับถ้าอย่างนั้น เพราะตรงอื่นเราดูกันหมดแล้วนี่ เลขน่าจะอยู่ใต้ฐานหรือเปล่า มีโค้ดใต้ฐานเป็น รูปวัตถุระเบิดด้วยนะครับ ก็เลข81มองไม่ชัด ของเราเขียนว่าอะไรเนี่ยของเราเป็น814ใช่ไหม ของเราเขียนว่า814หรือเปล่า814โอเค แล้วก็มาดูสิ814หรือเปล่า <coughs> ไม่อยากจะแกะพระออกจากพลาสติกนะครับเพราะว่าโดยเนื้อหา <coughs> อากาศยังไม่เข้านี่ก็พยายามจะเก็บไว้ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางที อากาศเข้าแล้ว สีพระจะเปลี่ยนทันทีนะครับสีองค์พระจะเปลี่ยนทันที ก็เลย ยังไม่อยากแกะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูโค้ดใต้ฐาน น่าจะเจอแล้ว โอเค814ชัดเจนแล้วก็มี โค้ดวัตถุระเบิดกู้วัตถุระเบิดนะครับโอเค องค์นี้อยู่ ในรายการไหนเราก็ไปดูเหมือนเดิม โอเค ปั๊มปาฏิหาริย์โอเค รูปเหมือนปั๊มปาฏิหาริย์นะครับ ปั๊มปาฏิหาริย์ เนื้อ อัลปาก้าเนื้อทองเหลืองของเรามันเลข800กว่า น่าจะอยู่อันไหนอัลปาก้าไหมไม่ใช่99ไม่ใช่อัลปาก้า ทองเหลืองไม่ตัดปีกของเราไม่มีปีกหรือจริงๆรุ่นนี้มีแบบ ไม่ตัดปีกด้วยครับ บางคนสงสัยหน้าตาเป็นยังไงไม่ตัดปีกเดี๋ยวผมเอาให้ดู บางคนสงสัยว่าเอ๊รูปเหมือนปั๊มปาฏิหาริย์มันมีปีกด้วยเหรอเป็นยังไงนะรุ่นไม่ตัดปีก มีครับพอดีผมมีอีกกล่องหนึ่ง นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ตัดปีกนะครับ นี่เบอร์29ไม่ตัดปีก แบบนี้คือไม่ตัดปีกนะครับ โอเค เรามาดูของเราต่อ ของเราเบอร์อะไร โอ้เลข3หลักเลย814น่าจะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย814โอเค814เอา999นวะนี่ตัดออกไม่ใช่ พิมพ์ใบโพไม่ใช่เสมาพิมพ์ใบโพไม่ใช่ โอเคของเราน่าจะเป็น ของเราน่าจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับ ของเราน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับถ้าดูจากสีละ ของเราน่าจะเป็นเนื้อทองเหลือง จำนวนการสร้าง 3,999 องค์นะครับ โอเคมารายการสุดท้าย นี่สวยงามเลย สีมาเต็มองค์นะครับ อันนี้เนื้ออัลปาน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเพราะว่าออกเหลืองๆหน่อยน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้า เลขที่ได้มาคือ453โอเค จะมาตามหาโค้ดหาเลขกัน ไม่น่าจะยากนะ เดี๋ยวลองใช้กล้องซูมดูก่อน โอเค453ชัดเจนเลยครับ453ชัดเจนแล้วก็มีโค้ดตรงสังคตินะครับ อันนี้ลงยา2สีนะครับน้ำเงินกับแดงบนเนื้ออัลปาก้า ลงยา2สี ข้างหลังเป็นหลังยันดวงของหลวงพ่อนะครับแล้วก็มีโค้ด สะเก็ดระเบิดอยู่ตรงนี้ โค้ดสะเก็ดระเบิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นหลังยันดวงหลวงพ่อนะครับ มีโค้ดวบลวัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็พิมพ์ปั๊มคำว่าลงยา พิมพ์ปั๊มคำพิมพ์คำว่าปาฏิหาริย์ พระเทพวิทยาหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับนครราชสีมา นะครับ2556โอเค ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า อยู่ใน list รายการไหนอ่ะเหมือนเดิม เราก็ไปดูหมวดเสมา ใน ใบรายการนี้ที่เขาแจกมานะครับ อยู่ในกล่องเลย list รายการนี้อยู่ในกล่องเลย เสมาเต็มองค์เสมาเต็มองค์เสมาเต็มองค์ เสมาเต็มองค์เราน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเมื่อกี้เรา number เราได้ที่เท่าไหร่เอ่ย453โอเคเราได้453โอเคเราได้453อัปปาก้าปอกลูกปืน วะสองสีปะฉลุไม่น่าจะใช่เพราะเราหลัก453เราน่าจะเป็นเนื้อนวะ นวะอย่างเดียวไม่ใช่ต้องเป็นนวะลงยาสองสีนวะไม่ใช่อัปปาก้านี่ของเราน่าจะเป็นอัปปาก้านี่แหละครับ ของเราน่าจะเป็นอัปปาก้าลงยาสองสีนี่แหละ น่าจะใช่อันนี้แหละของเราน่าจะเป็นอัปปาก้าลงยาสองสีจำนวนการสร้าง 1,599 นอกนั้นก็เป็นทองเหลืองทองแดง ทองแดงผสมชนวนทองแดงผิวไฟทองเหลืองมันปูอันนี้ไม่ใช่ละ ของเราก็น่าจะเป็น อัปปาก้าลงยาสองสีนี้ครับ อัปปาก้าหน้ากากนวะอันนี้เราก็ไม่ใช่ละนี่นวะก็ไม่ใช่ละโอเคอันของเราก็น่าจะเป็นอัปปาก้าลงยาสองสี นะครับ ก็คือองค์นี้ อัปปาก้าลงยาสองสี โอเค เสร็จทีนี้ พอรู้ละ พอเล่นหากันได้ละราคาล่ะ ไปไกลไหม ราคา โอ้มีครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งก็ กล่องนี้นะครับ กล่องนี้ เคยเล่นกันถึง 2,500 3,000 3,500 ตอนนี้ก็ drop ลงมานะครับ drop ลงมาพอ EOD ก็ drop ลงมา drop ลงมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ผมก็ยังมองว่า ยังเป็น รุ่นที่ สวยนะครับ แล้วก็เจตนาสร้างดีนะครับ เจตนาการสร้างวัตถุประสงค์ในการสร้างก็ดีนะครับและหลวงพ่อคูณท่านก็ เป็นประธานในพิธีด้วยนะครับก็ น่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่ง ราคาลงมาเยอะไหมตอนนี้ ก็ 1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่เนื้อหาข้างใน ของแต่ละองค์นะครับก็จะมี 1,000 กว่าบาท จนถึง พันต้นๆ บางคนเขาก็บางท่านท่านก็เก็บไว้เยอะก็ ออกในราคาเท่าทุนก็มีนะครับ999หรือ 2,000 บาท อันนี้แล้วแต่จะเล่นหากันเลยแต่ว่า พระนี่ยังมีรายการและยังมีอนาคตที่ดีนะครับยังมีรายการและมีอนาคตที่ดีแม้ถึงตอนนี้จะซบๆไปหน่อยนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในการ สะสม พระของหลวงพ่อคูณรุ่นปาฏิหาริย์ EOD ชุดซื้อที่ดินนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์และการไม่ข้ามโฆษณาคือการให้กำลังใจ เพื่อจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสุขสันต์วันปีใหม่วันสงกรานต์ขอให้มีความสุขกับครอบครัวเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ